สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ขายยังคะบ้านปูค่ะ
บ้านปูขายยังจริงๆมันชนแฟร์เรานะพี่ม่อนแฟร์ของปีนี้
แล้วไง ชนแล้วขายไหม
นะครับ บริเวณสิบเจ็ดบาทแต่ว่าคือราคาหุ้นยังไม่มีสัญญาณขายนะครับ
อ่ะ
ก็
ยัง
ให้ดูนะครับจุด lock profit ก็คือ สิบหกจุดหก นะครับเพราะการเบรก สิบหกจุดหก มาเนี่ยนะครับก็ เอ่อเราใช้ระดับนี้เป็นจุดในการ lock profit ถ้าไม่หลุดก็ถือต่อนะครับเพราะว่าโมเมนตัมเนี่ย ดูสัญญาณแล้วมีโอกาสที่จะเบรกสิบเจ็ดบาทขึ้นไปนะครับซึ่งในเชิงเทคนิคเองถ้าเกิดเบรกสิบเจ็ดบาทได้เนี่ยนะครับเป้าหมายถัดไปนะครับที่เราจะมองก็คือบริเวณ สิบเจ็ดบาทสี่สิบนะครับแล้วก็สิบแปดบาทนะครับสำหรับตัวบ้านปู
โอ้โห สิบเจ็ดบาทสี่สิบถึงสิบแปดบาทเลยเหรอ
ครับ ครับผมจริงๆก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมหลักก็เป็นเรื่องตัวสถานการณ์ราคาถ่านหินโลกนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ตัว outlook ของตัวธุรกิจ บ้านปูนะครับตัวผู้ประกอบการถ่านหินเนี่ยนะครับมีภาพที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เราเคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ การลงทุนกับบ้านปูนะครับเป็นเรื่องของตัว เล่นกับ correlation trade นะครับราคาถ่านหินกับราคาบ้านปูเป็นหลักนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย เอ่อ earning นะครับ คิว สาม คิว สี่ ผมคิดว่าโดยรวมอาจจะยังไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับในแง่ตัว core earning เพราะว่า ตัวบ้านปูเองมีการล็อกนะครับในเรื่องตัวราคาขายนะครับถ่านหินที่ราคาต่ำในช่วงก่อนหน้านี้มาพอสมควรนะครับจริงๆแล้วผลบวกโดยตรงเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นจุดที่นักลงทุน อาจจะมองภาพการลงทุนนะครับข้ามช็อตไปนะครับ ที่จะไปเล่นกับ earning ในช่วง คิว หนึ่ง คิว สอง ปีหน้านะครับแล้วก็ภายใต้สถานการณ์ที่ราคาถ่านคงขึ้นต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้ตัวบ้านปูยังคงมีตั้มเชิงบวกอยู่นะครับผม
อ่า แล้วมองยังไงต่อคะ
ก็ตัว เราพูดถึงหุ้นแล้วก็พูดหุ้นหุ้นต่อก่อนแล้วกันนะพี่ว่า <laughs> ก็จริงๆตัวที่นำตลาดเดือนตุลาคมก็น่าจะเป็นพวกปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยแหละนะครับ
อืม
บ้านปูแล้วก็อาจจะมีพวกปตทปสผนะครับก็เป็นธีมเดิมที่เรามองกันไว้ น่าจะเป็นกลุ่มที่ที่พยุงตลาดขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ค่ะ
มองหุ้นนะครับ Big Cap นะครับที่นำตลาดไปแล้วเนี่ยนะครับในกลุ่มตัว Mid Small Cap เองก็คงเป็นลักษณะการ ซื้อเป็นรายตัวนะครับตัวที่ผมเห็นสัญญาณของการ ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับก็กลุ่มพลังงานทางเลือกก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ ตัว Power Solution Technology นะครับ พี ที ซี ก็เริ่มไซด์เวฟขึ้นมานะครับก็ดูแนวต้านนะครับบริเวณ ศูนย์จุด หกหก นะครับซึ่งเป็นแนวต้านสองร้อยวันนะครับถ้าเบรกได้เนี่ยก็เจ็ดสิบสตางค์นะครับก็จะเป็นเป้าหมายถัดไปของการ เล่นรอบขึ้นไปนะครับสำหรับตัว พี ที ซี นะครับ ประเด็นหนุนนี่เป็นเรื่องเดิมนะครับเรื่องตัว แนวโน้มกำไรโดยรวมนะครับของตัวผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ เก็งในเรื่องตัว ขยะอุตสาหกรรมนะครับที่มีการประกาศวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ด้วยนะครับก็ พี ที ซี ก็เหมือนเดิมนะครับเรายังคงวางแฟร์ไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ในส่วนตัว Better World Green นะครับวันนี้ก็ กำลังเป็นภาพของการพยายามฟื้นตัวขึ้นมาวันนี้แต่ตัวภาพของการปิดราคาจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับวันพรุ่งนี้ก็ดูต่อนะครับว่าจะสามารถเบรกบริเวณ สองบาทยี่สิบ ได้ไหมนะครับถ้าผ่านได้ก็จะเป็นการกลับตัวขึ้นมาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็โมเมนตัมเชิงบวกก็จะเร่งตัวขึ้นประเด็นบวกเป็นเรื่องเดียวกันนะครับกับตัว พี ที ซี นะครับ ตลาดกำลังเก็งในเรื่องตัวขยะอุตสาหกรรมนะครับที่เข้าไปประมูลอยู่นะครับสำหรับตัว
<coughs>
Better World Green นะครับถ้าผ่าน สองบาทยี่สิบ ได้เนี่ย บริเวณ สองบาทสามสิบสี่ นะครับก็จะเป็นกรอบแนวต้านถัดมานะครับส่วนตัวแนวรับก็ สองบาทสิบ นะครับ
ค่ะ
คือหุ้นตอนนี้มันเป็นลักษณะของการเลือกซื้อเป็นรายตัวนะครับอ่ามาตัว
แล้ว
Mac นะครับ Mac Group หรือ Macยีนที่เราแนะนำนะครับก็ ราคาหุ้นย่อลงมาครับพี่ม่อนบริเวณแนวรับ เจ็ดสิบห้า วันแล้วก็เริ่มดีดตัวขึ้นมารอบใหม่นะครับปิดที่ สิบสามบาทแปดสิบ ตัวนี้ก็เป็นธีม การฟื้นตัวนะครับของการบริโภคภายในประเทศนะครับก็ถือว่า น่าสนใจนะครับสำหรับตัวทิศทางของตัว earning กลุ่มที่
ค่ะ
อิงการบริโภคนะครับก็อาจจะดูภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับมาที่ สิบสี่บาทสิบ กับ สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับแนวรับก็ สิบสามจุดห้า ตัว Max นะครับก็เราวางมูลค่าพื้นฐานของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไว้ที่บริเวณ ยี่สิบบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ ก็เป็นหุ้นที่ผมคิดว่าเป็น growth stock ตัวหนึ่งที่น่าสนใจใครที่เล่นธีมในเรื่องตัว Farm Income Recovery ขึ้นมาเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเสียสะสมไว้ในพอร์ตลงทุนนะครับเช่นเดียวกับตัวที่เราแนะนำก่อนหน้านี้นะครับก็ ตัวสาลี่นะครับก็เห็นว่าภาพของตัวราคาหุ้นยังเป็นแนว sideway ด้านข้างนะครับอยู่ในเส้นขาขึ้นนะครับแนวรับบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ต้านบนเนี่ยก็ยังคงรอการเบรก หนึ่งจุดห้าเจ็ด ขึ้นไปอยู่นะครับตัวสาลี่ก็มูลค่าพื้นฐานสองบาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นหุ้นชุดที่เรายังคงแนะนำอยู่ในตอนนี้นะครับ ตัวอื่นๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะพี่ว่อนตัว top pick เดือน ตุลาคมไม่รู้ผมพูดไปยัง น่าจะเคยพูดเคยพูดไปบ้างยังครับตัว
อืม
top pick เดือนตุลาคม
อ่ะ ได้ได้อีกวันน้อง
ครับตัว top pick เดือนตุลาคมก็จะมีหุ้นหลักๆนะครับอยู่หกบริษัทครับในแง่ตัวพอร์ตลงทุนในเดือนนี้เนี่ย เอ่อ renewable สองตัวผมคงพูดไปแล้วแหละนะครับก็คือตัว บี ดับเบิลยู จี นะครับกับตัว พี ที ซี นะครับ แล้วก็กลุ่มการบริโภคนะครับ เราเลือกอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัว สาลี่นะครับตัว บี เจ ซี นะครับแล้วก็ทีมฟู้ดก็จะมีตัว ซี พี เอฟ นะครับ ส่วนตัว Big Cap นำตลาดก็เลือกไว้ตัวเดียวคือตัวปตท.นะครับอันนี้คือหุ้น top หกบริษัทที่แนะนำในเดือนนี้ครับผม
ตัวไหนนะ ตัวไหนนะ
ครับผม
ตัวไหนนะตัวใหญ่อะพี่จะ
ปตท.พี่มัน
อ๋อตัวใหญ่ปตทกับอะไรคะ
ตัวเดียวครับตัวใหญ่เลือกปตท.ตัวเดียวนะครับ
โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะคะ
หกตัวครับปตท. ซี พี เอฟ บี เจ ซี นะครับสาลี่
อ่า
เอ่อ Better World Green แล้วก็ พี เอส ที ซี
ค่ะ
ครับผม
อ่าไปไปซิ
ส่วนภาพตลาดนะครับ
อืม
โมเมนตัมตลาดวันนี้เป็นภาพของการ sideway ด้านข้างนะครับวันพรุ่งนี้เองเนี่ย ในเชิงเทคนิคต้องมีแรงส่งนะครับดันขึ้นไปดัชนีควรจะต้องขึ้นไปนะครับ รักษาภาพของการ sideway up เนี่ยก็คือควรจะปิดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ขึ้นไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นภาพเชิงบวกที่เป็นเทรนด์ของการ sideway ถึง sideway up ต่อนะครับก็แนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จุดนะครับแนวรับก็ให้ดูนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับกับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม
ค่ะ
ตัวซีรีส์ Z นะครับ วันนี้ก็ยังคงออกข้างอยู่นะครับพี่ม่อนก็เหมือนเดิมนะครับภาพของตัวการแกว่งตัวขึ้นนะครับของคนที่เล่น
ค่ะ
long เนี่ยนะครับก็ถ้ายังคงถือ long อยู่นะครับให้ดูระดับบริเวณ เก้าห้าหก ไว้นะครับถ้าหลุดต้องล็อกหน้า long ทั้งหมดครับไม่หลุดก็ลุ้นไปต่อนะครับที่บริเวณ เก้าเจ็ดศูนย์ ก่อนนะครับแล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ
ล็อกที่เก้าเท่าไหร่นะ ล็อกกำไรอ่ะ
ห้าหก นะครับพี่มัน
เก้าหกหก ล็อกกำไร
เก้าห้าหก ครับ
เก้าห้าหกนะใช่
ไม่ไม่ควรหลุดครับผมครับ
ไม่ควรหลุดนะ
ครับ
ค่ะแล้วทองอะฮะ ทองตกหนักเลย
ทองคำเราที่ follow short มาพี่ม่อนคือมัน
อืม ใช่ใช่คุณเอสให้ follow short
มัน ได้ มันได้เยอะที่คิดด้วยเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะ ใครตามคุณเอสเมื่อวาน
หลุดลงมาแล้วลงมาถึงแนวรับสองร้อยวันเลยนะครับบริเวณ
โป๊ะเลย
หนึ่งสองเจ็ดสอง ณปัจจุบันเองเนี่ย
ค่ะหนึ่งสองหกหก เมื่อ เมื่อวาน ต่ำสุด
อ่าครับ ครับคือวันนี้เนี่ยก็มันลงมาสองร้อยวันเนี่ยมันมีภาพการ rebound ได้นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับก็เอ่อใครพอใจกำไรตรงนี้ผมว่า take profit ได้นะครับก็ล็อก position short ไปนะครับแต่ใครอยากถือต่อเนี่ยนะครับให้ดูแบบนี้นะครับก็คือเอ่อถ้าเป็นแค่ technical rebound นะครับต้องไม่ break นะครับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับถ้า break เนี่ยต้องล็อกหน้า short ทั้งหมดนะครับผม
ว่าจะผ่านหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่คือ หนึ่งสองเจ็ดหกจุดห้า เนี่ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยนะครับมันมีโอกาสไหลลงมาที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ ได้นะครับทองคำนะครับก็
หนึ่งสองหกห้า
หนึ่งสองเจ็ดหกจุดห้า พี่ก่อน
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองเจ็ดหก อ้าวตัวเลขพี่ก็ไม่ทันเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดหกจุดห้า นะครับห้าม rebound ผ่านนะครับถ้า
จ้าจ้า
rebound ขึ้นไปผ่านเนี่ยก็คนเล่น short มาต้องล็อกนะครับ short ทั้งหมดนะครับ
อื ม
แต่คือถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยนะครับก็อาจจะเสี่ยงถือต่อนะครับอาจจะลงมาที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ ได้นะครับผม
จะลงมาอยู่ที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ ใหม่เนาะ
ครับผมครับ
ก็เป็นกรอบอย่างนี้ กรอบแบบลงๆเหรอฮะตัวนี้
คือตอนนี้มันเป็นมันเลือกลงนะพี่วันนะครับเพียงแต่ว่ามันลงแรงเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะ
อืม
rebound เพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์เราต้องมีการตั้งจุดไว้นะครับก็คือถ้าเป็นแค่
อ่ะ
technical rebound ก็ไม่ควรที่จะเด้งแรงเกิน หนึ่งสองเจ็ดหกจุดห้า นะครับถ้าไม่เกินนั้นเนี่ยเราถือต่อเนี่ยได้เปรียบนะครับมีโอกาสย่อลงมาใกล้ๆ หนึ่งสองห้าศูนย์ ซึ่งเราไปปิดตรงนั้นก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ครับผม
คนที่ตามกลยุทธ์คุณกรภัทรต้องเข้าใจกลยุทธ์ที่คุณกรภัทรแนะนำด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจุดล็อกจุดอะไรเนี่ยไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
เนาะเนาะเผื่อขาดเผื่อเหลือนะฮะ บางคนจะเอาแต่ได้นะฮะ
ครับ
ระวังระวัง โอเค ขอบคุณมากนะ คุณกรภัทร
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ ถ้าใคร